หากันแล้ว แล้วก็แก๊งจำปาก็บอก นะเห็น แต่แก๊งจำปาเห็นบอกว่าเห็นแต่พี่นะ พี่เนี่ยนั่งหันหลังให้น้องอ่าไม่ได้พูดน้องมากนะครับ พี่หันหลังให้น้องแค่นั้น ก็แสดงว่าน้องเขาอยู่จริง ถ้าน้องเขาอยู่จริงอ่ะผมก็ไม่รู้ว่า ใครมาเอาน้องไป ถ้าเราไปยึดกับคำว่าคนร้ายอยู่ในบ้าน แต่ลุงอยู่บนสวนน่ะ ก็แสดงว่าช่วงนั้นแหละครับ ที่ปลอดคนที่สุดนะฮะ ทุกคนไปวัด จี พี เอส บางคนก็กลับมาบ้านแล้ว คนที่จะมาอุ้มง่ายที่สุด แล้วคนอื่นไม่สงสัยเนี่ย แต่วันนั้นไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็นเลย จะเป็นพ่อก็คนก็ไม่เห็น จะเป็นลุงพลก็คนก็ไม่เห็นไงครับ จะเป็นคนอื่นก็ไม่มีคนเห็นเนี่ย แปลกไหมฮะ จะเป็นคนไหนก็ไม่มีใครเป็นประจักษ์พยานในเรื่องนี้ ที่บอกว่ามีคนอุ้มเสื้อส้มแขน มีคนมีเด็กเห็นว่ามีคน ใส่เสื้อส้มอุ้มออกไปอ่ะ ก็แสดงว่า ไม่ใช่ลุงพลอยู่แล้วนะ ลุงพลอยู่อยู่ในสวนครับ ลุงพลอยู่ในสวนนะ แต่คนอุ้มเนี่ย ไม่ไปวัด จี พี เอส นะ ก็ต้องไม่วัดไม่วัดอีก จี พี เอส นั่นแหละครับ <laughs> จึงอยู่ในนั้นได้ นะ แต่ไม่รู้ว่ามาละมาเอาไปตอนไหนเหมือนกัน และเอาไปก็ไม่ได้เอาไป ไม่ได้เอาไปไหนหรอกครับ ไม่ได้เอาไปขึ้นเขาไปทำอะไรครับ ผมเชื่อว่าเอาไปซ่อนแถวแถวบ้านนี่แหละครับ เอาไปซ่อนแถวแถวบ้านนี่แหละครับ นะ แต่ตรงไหนครับที่ซ่อนแล้วคนไม่รู้ครับ ตรงไหนที่ซ่อนแล้วคนไม่รู้ครับ เอาใครใครใครลองลองตอบดูว่า ถ้าเอาไปซ่อนแถวบ้านหมู่บ้านกกอกเนี่ย ซ่อนที่ไหนที่คนไม่รู้ครับ ที่มันเป็นที่ขังที่ปิดแน่นนะ บนฟ้า <laughs> ชั้นบนบ้านอืมนะ ชั้นบนบ้านนะครับ ชั้นบนบ้าน อืมนะ ที่ไหนดี ชั้นสอง มองดูคดี บ้านชั้นสองชั้นสอง สบายดีอาจารย์คุณอิทธิสวัสดีครับคุณสารีบอกว่าชั้นสองชั้นสอง คุณเดอะมูนสวัสดีอ๋อนะสวัสดีครับคุณทพบสค ชั้นสองชั้นสองชั้นสองมีแต่คนตอบชั้นสอง นะชั้นสอง ทำไมพี่จึงยังวิ่งหาน้อง ชั้นสองทำไมไม่ร้องอ่ะ เออ ชั้นสอง ล่ามโซ่ไว้ป่ะครับ ถ้าพาพาไปอยู่บ้านจะล็อกบ้านไว้อะ หรือบอกว่าอยู่อยู่ก่อนนะอยู่อยู่ก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหรือเปล่า ถ้าอยู่บ้านชั้นสองล็อกกุญแจได้ไหม อ่าอันนี้เราลองเดาจาก ที่ทุกคนว่าชั้นสองนะ นะนะครับ ชั้นสองก็ ไม่กลัวที่พี่จะ กลับกลับมาเห็นแหละครับ ไม่กลัวพี่เห็นเหรออยู่ชั้นสอง นะครับ ถ้าสัวพี่ไม่รู้เรื่องนะ ชั้นสองยัดใส่ตู้ ตู้เหล็กใช่ไหมฮะเออมีสิทธินะ มีสิทธินะ มันต้องเป็นที่แคบๆแน่ครับมันต้องเป็นที่แคบๆต้องร้อนแน่ครับไม่ได้ร้อนแดดหรอกครับถ้าอยู่ในที่หนึ่งที่ใดขังไว้อย่างหนึ่งยังไงมันต้องร้อนครับอบอ้าวร้อนอากาศน้อยอ่ะ อบอ้าวร้อนอากาศน้อยอ่ะ ในท่อวงในท่อวงในท่อวงค่ะ แถวบ้านเขาเลี้ยงอะไรไหมครับเขาเลี้ยงอะไรแล้ว แล้วสามารถปิดปิดแน่นๆได้ไหม เลี้ยงอะไรแล้วสามารถปิดแน่นๆได้ไหมคือมันมีปัญหาเรื่องเรื่องที่ไว้นี่แหละครับ มันมีปัญหาเรื่องที่ไว้นี่แหละฮะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการหายไปเนี่ยไม่ได้พาไม่ได้อุ้มไม่ได้พาไปเขาครับ ผมเชื่อว่าไม่ได้อุ้มพาไปเขา ไม่ได้อุ้มพาไปเขา แต่มันต้องมีที่หนึ่งที่ใดที่ปิดปิดมันเกินเกินกำลังเด็กที่จะผลักที่จะอะไรออกมาเนี่ย เกินกำลังเด็กที่จะผลักที่จะอะไรออกมา ถ้าตู้อะถ้าตู้เขาจะเด็กผลักได้ไหม อืมถ้าตู้จะเด็กผลักได้ไหม อ่า จะเด็กผลักออกได้ไหม ที่เลี้ยง หลังบ้านมีเลี้ยงหนูใช่ไหมครับ ปูนซีเมนต์เฮ้ยเป็นไปได้ครับ ปูนซีเมนต์ โอ้มันจะโหดร้ายไปไหม แต่ถ้าจะรีบเนี่ยมันมีที่เดียวที่ไม่มีใครไปไปยุ่งเนาะ ต้องไม่มีใครไปยุ่ง ถ้าท่อหลังบ้านแสดงว่าหลายท่อใช่ไหมครับไม่ใช่ท่อเดียวนะ มีหลายท่อใช่ไหมฮะ เพราะว่าผมผมมองว่า ตัว ตัวเด็กจะซีดขาวใช่ไหมฮะซีดขาว ไอ้ที่เขาเลี้ยงเนี่ยที่เขาเลี้ยงเนี่ยมันมีกรงเหล็กข้างล่างไหมครับ ที่เขาเลี้ยงมีกรงเหล็กข้างล่างไหมครับ ที่เลี้ยงหนูมีกรงตะแกรงตะแกรงข้างล่างไหมครับ พอใครมองออกบ้างมีตะแกรงไหม มีตะแกรงไหม อ๋อท่อแถวแถวเลยใช่ไหมฮะท่อเยอะใช่ไหม สวัสดีครับคุณชนัน สุดอะไรนะ <laughs> อ่านไม่ทัน ไม่มีไม่มีตะแกรงใช่ไหมไม่มีตะแกรง ไม่มีเนาะ มันมีอะไรพอที่จะบาดขาได้ไหมครับมันมีอะไรพอที่จะบาดขาได้ไหม จะถูขาได้ไหม จะถูขา แต่ข้างบนตะแกรง มีแต่ข้างบนตะแกรงเนี่ย สมมติว่ามันจะมีขาดใจแล้ว ต้องถีบขาเนี่ยถีบขา นอนถีบขาแบบ คล้ายๆว่าคนจะตายอ่ะนอนถีบขา เพราะว่ามันมีแผลมันมีแผลเหมือน เหมือนรอยบาดอ่ะ ตรงข้างหลังอ่ะแบบนี้ สมมติว่าขังที่หนึ่งที่ใดจนลืมอ่ะ ลืม คนเวลาจะขาดใจมันต้องสู้สุดฤทธิ์ครับสู้สุดฤทธิ์ ขาจะเหยียดขาจะเหยียด นึกถึงคนจะจะสิ้นใจอ่ะ ถ้าขาเหยียดขาอะไรเนี่ยมันจะถูถูถูเหล็กถูอะไรก็อาจจะเป็นแผลได้ เป็นแผลได้ ถ้าอยู่บนบ้านนะ ถ้าอยู่บนบ้าน มันไม่ขาดใจง่ายนะ มันต้องเป็นที่แคบกว่านั้นนะ ยังมีอากาศนะหิวข้าวก็ยังมีอากาศบ้าง นะ ถ้า ซีเมนต์ปิดปิดทึบนะ นะครับ ปูนซีเมนต์ไม่เรียบ มันจะ สักๆใช่ไหมฮะ มันจะมีเกล็ด เกล็ดปูนนะเกล็ดปูนใช่ไหม อืมนะครับ มันชื้นใช่ไหมฮะมันชื้นใช่ไหมพื้นพื้นจะชื้นใช่ไหมครับ พื้นจะชื้นไม่ไม่ไม่จะดูเรื่อง เรื่องอะไรนะ ความชื้นขี้แมงวันอ่ะขี้แมงวันใช่ไหม ที่แมงวันขี้ใส่อ่ะ อะไรนะคุณอะไรนะปลาส้มเฝ้าอยู่ในในหลุม พื้นไม่ชื้นค่ะอ๋อพื้นไม่ชื้น เฮ้ยสงสัยปลาปลาส้มเฝ้าอยู่ในหลุมเนี่ย มันมันเป็นไปได้นะครับสัญชาตญาณ สุนัขนะ สัญชาตญาณสุนัขครับ นะครับ พื้นไม่ชื้นเนาะ เพราะว่าเลี้ยงหนูพื้นไม่ชื้นเนาะ สรุปน้องโดนอุ้มขึ้นไปบนบ้านตกลงกันไม่ลง เลยตะคอกเพื่อเด็กไม่มีรอยบีบคอ หรือรอยอุดปากใช่ครับ คือผมสงสัยว่า มันไม่มีรอยร่องรอยในการฆ่าเด็ก ไม่ว่าจะบีบคอ คือตัวเล็กตัวเล็กๆกันเนาะ คงไม่มีบีบคอมั้งตัวเล็ก ถ้าจะบอกว่า เกี่ยวกับยาบ้ายาเสพติดเอาไปเรียกค่าไถ่เนี่ย ผมเชื่อว่ายังไงยังไงเขาก็มีข้าวน้ำให้ครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ต้อง เขาไม่โกรธเด็กครับ เขาไม่เกลียดเด็กครับ เขาไม่โกรธเด็กเกลียดเด็กครับ ถ้าคน จะเอาไปค่าไถ่หรือต่อรองผมว่า เขาจะต้องนั่งอยู่ในรถเขาก็อย่างดีครับ ต้องมีขนมนมเนยฮะ ต้องมีน้ำครับไม่ใช่ไม้จะละไม่ อ่าไม่อะไรนะ อ่าใจไม้ไส้ละกรรมอ่ะ คิดว่าไม่ใจไม้ไส้ละกรรม เพราะว่าแค่ให้ให้พ่อแม่มาต่อรองอ่ะ ทำไมต้องทรมานเด็ก เพราะเขาไม่ได้เกลียดเด็กสมมตินะ เขาแค่อยากได้เงินครับเขาไม่อยากฆ่าเด็กครับ ผมคิดไปอย่างนั้นนะ เขาไม่อยากได้เงิน เอ้ยตัวที่เขาไม่อยากฆ่าเด็กไม่เกี่ยวกับเด็ก พวกนี้เขา ก็มีลูกมีเต้ามีเมียมีลูกครับ เขาไม่อยากแตะต้องเด็กครับผมเชื่อว่าเขาไม่อยากแตะต้องเด็ก ผมกลัวว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบครับผมกลัวว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ ในเรื่องนี้มันน่าจะมีการอารมณ์เกิดอารมณ์ชั่ววูบถ้าไล่ดูว่าเขามีทะเลาะกันไหมมีอะไรกันไหมมีนั่นมีนี่ เพราะภาษาเด็กครับ ภาษาเด็ก ภาษาเด็ก เป็นไม่ได้ครับ ที่ต้องโกรธลูกโกรธอะไรสมมตินะ พยายามจะหาช่องนะครับเพราะว่าการตายของน้องเนี่ยมันไม่มีร่องรอยในการทำร้ายไงครับ การชันสูตร ทำให้เห็นว่า เด็กไม่ได้ตายจากการกระทำ แต่ตายด้วยอะไรก็ไม่รู้อะ ถ้าบอกหิวอะ ถ้าบอกหิว อาจจะเป็นก็หิวได้ครับแต่ว่ามันต้องอยู่ที่หนึ่งที่ใดแคบๆนะ ที่หนึ่งที่ใดแคบๆ บ้านบ้านเขามีแขกอ๋อมีแขก เอ๊ะถ้ามีแขกพ่อแม่พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน พ่อแม่ไม่อยู่บ้านเลยนะ แขกคงมาแล้วกลับมั้งครับ คงไม่มีหรอกครับพ่อแม่ไปไถนาพ่อไปไถนา แม่ไปวัด จี พี เอส แล้วจะให้เด็กอยู่กับแขก นะครับหรือแขกกลับก่อน ฮัชชาฮัชชาแขกกลับแล้วนะ อยู่กันสองคนนะ นะครับ นะนะ กำลังจะไล่เลียงครับกำลังจะไล่ตามมาตามมานะครับ ผมเคยบอกว่าคน จะฆ่าเด็กเนี่ยมีน้อยครับ ถ้าหนุ่มสาวฆ่ากันได้ครับ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ฆ่ากันได้ครับ แต่ใครจะฆ่าเด็กเนี่ยผมผมมองแล้วเนี่ยมันต้องชั่วสุดขีดครับ มันต้องเป็นคนชั่วร้ายที่สุดเท่าที่จะมีได้ครับคนจะฆ่าเด็กครับ ต่อมาครับคนจะฆ่าเด็กมันมีได้อย่างเดียวเท่านั้นครับ ก็คือการไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจอย่างหนึ่งอย่างใด แล้วก็มาจากการโมโหสุดขีดครับ เคยโมโหแล้วก็ ตบสุดขีดไหมฮะแล้วก็หรืออาจจะ แหมมันแค้นใจอ่ะหรือยังไงอ่ะแบบลงโทษน่ะ แต่พลาดอ่ะเป็นไปได้ไหมลงโทษแต่พลาด นะครับ บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ลูกเขาอันนี้ผมงงมากนะ บางกระแส ผมตัดประเด็นนั้นแล้วกันตัดประเด็นนั้นทิ้งเลย เพราะว่าเด็กเนี่ย มันเป็นไม่ได้หรอกครับ ที่คนจะฆ่าเด็กโดยการวางแผน ผมเชื่อว่าน้องตายแล้วค่อยวางแผนครับ ผมเชื่อว่าพลาดน้องตายแล้วค่อยมีการ วางแผนอ่ะลองนึกนะครับลองนึกได้ถ้าเราเป็นพ่อแม่ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ แบบ เสียใจอ่ะเสียใจอ่ะ แบบมารู้แล้วเสียใจอ่ะตายอ่ะ แบบไม่ตั้งใจจะทำยังไงฮะ แต่ ข้อหามันมีเรียบร้อยแล้ว ฆ่าเด็ก อาจจะ เจตนาบางอย่างแต่กลายเป็นว่าประมาทครับ จะถูกสองข้อเลย หรือประมาทให้ทำให้ผู้อื่นถึงแก่เสียชีวิตเนี่ย มันพอๆกับเจตนาฆ่า เช่นเอาไป เอาไปขังไว้เนี่ยเจตนาอีกแบบครับอาจจะลงโทษ แต่มาอีกทีตายสมมติเนี่ยเรียกว่าประมาท จนให้ถึงผู้อื่นถึงแก่ชีวิตเนี่ย นะครับสมมติอย่างนี้นะผมสมมติอย่างนี้นะ ทีนี้ลองดูว่าถ้ามันเกิดเสร็จแล้วคือมันเกิดแล้วมันเอาคืนไม่ได้เนี่ย มันเอาคืนไม่ได้แล้วว่า อันนี้อันนี้จินตนาการนะครับจินตนาการตามนะครับ แบบ มาเป็นศพแล้วอะ จะจัดการเรื่องนี้ยังไงครับจะจัดการยังไงถ้าเป็นท่านจะจัดการยังไงครับ ถ้าท่านว่าท่านเป็นคนเลว <laughs> เออ บทบททดสอบถ้าท่าน กลัวตายตัวเองกลัวตัวเองโดนประหารชีวิตเนี่ย สมมติว่าท่านมาพลาดแล้วก็ น้องเสียชีวิตเนี่ย ท่านจะวางแผนยังไงต่อไปครับ ไม่พลาดจนตายแล้วอะ พลาดหมายความว่าตายแล้วอะแบบ มันพลาดจริงๆอะ จะลืมให้อาหารหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ มันพลาดหรือ ปิดอะไรบางอย่างมิดชิดเกินไป แล้ว มาเห็นเป็นศพแล้วแบบเนี้ย มันคือการขนหัวลุกขนหัวลุกเลยครับ สมมุติอย่างนี้นะยังเรายังไม่ไม่พูดเรื่อง ยาเสพติดนะสมมติมันอารมณ์อารมณ์ชั่ววูบก่อนนะ ถ้าท่านท่านจะทำยังไงครับลองตอบมาว่าท่านจะทำยังไง โยนความผิด คุณลิบบินบอกว่าเอาตัวรอดไว้ก่อนเอาตัวเองรอดไว้ก่อนเพราะว่าคดีนี้ มันประมาทให้แก่ถึงแก่ชีวิตแล้วก็เด็กครับเด็กสามขวบครับ เรียกว่า ไม่ติดคุกตลอดชีวิตก็ประหารชีวิตนะ นะครับ <laughs> อ๋อสวัสดีครับนะ mission มาแล้วครับ mission ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับที่ สมัครเป็นสมาสมาชิกอีกรอบเพราะว่า mission เดิมแกถูก report นะฮะ ขอบคุณมากครับผมว่าใช่แน่ <laughs> ผมว่าใช่แน่ช่างแม่ง ผมว่าใช่แน่นะโดน report เยอะนะครับ แล้วแต่ส่วนลึกในใจของแต่ละคนอ๋อนะครับ สารภาพต่อค่ะ ยอมรับความจริงโอ้เนี่ยเป็นคนดีนะฮะ ผมยกตัวอย่างว่ามันพลาดครับ มันพลาดจริงๆอ่ะ จะทำอะไรหรอ จะทำยังไงต่อ สมมุติว่าไม่ยอมผิดไม่ยอมผิด ไม่ยอมรับผิดนะครับ จะไปกิน น้ำร้อยวัดตำรวจไม่มีหลักฐาน ก็จับไม่ไม่ได้ <laughs> แหมคุณต๋องนี่นะ คุณมิชชั่นมาแล้วนะน่าจะเป็นคุณมิชชั่นแน่นะขอบคุณมากครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับอ๋อมิชชั่นจริงๆขอบคุณมากครับที่ไว้ใจนะครับ นะแล้วก็ให้ ให้ก็เรียกอะไร เลี้ยง ให้ช่องอยู่ได้นะครับ ก็ไปตามน้ำอ๋อนะไปตามน้ำนะ แต่ทำไมตำรวจต้องเข้าข้างแม่น้องอ้าว นี่แหละครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ สมมติว่า ผมเป็นคนชั่วเนี่ย ผมเป็นคนชั่วครับเพราะว่าผมไม่ยอมรับผิด ถ้ารับผิดมันก็ผิดหลายคนน่ะ มีส่วนร่วมด้วยเริ่มมันมีส่วนร่วมด้วย ส่วนรู้เห็นด้วย ส่วนรู้เห็นด้วยครับ อันนี้เป็นนิทานเรื่องหนึ่งนะครับ ผมก็ต้องหาคนที่ต้องปรึกษาแหละครับปรึกษา ปรึกษาแน่นอนครับ ว่าเออทำยังไงดีทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับโอ้โหทำยังไงดี ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยแบบนี้ ผมกลัวว่ามันจะมีการวางแผนหลังจากนี้ครับมันจะมีการวางแผนหลังจากนี้ แล้วมันจะมีการวางแผน ผมถึงบอกว่ามันจะเป็นไปได้มากที่สุด เมื่อมีคนมีความรู้เรื่องเหล่านี้ครับ จึงจะจัดการศพได้ครับ จึงจะจัดการศพได้ อันนี้ผมสันนิษฐานว่า คำว่าให้ลุงพลจัดการศพคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมจะได้หักล้างข้อนี้หักล้างไป ผม ผมแปลกใจอยู่เรื่องเดียวว่า พวกพวกเราคุยกันมานานแล้วครับเป็นปีแล้วครับว่าทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีหลายคนน่ะต้องมีหลายคน บางคนบอกว่ามีคนนั่งเฝ้าศพก็มี คนลำเลียงศพอีกกลุ่มหนึ่งก็มี คนล้างศพ ก็มี เรียกว่ามีหลายมีหลายชุดเนี่ยมีหลายชุด ผมแปลกใจคนเดียวว่าทำไมจึงให้ลุงพลทำคนเดียว อันนี้เนี่ยแปลกใจที่สุด นะครับแปลกใจมาก นะครับ ดังนั้นเนี่ย แม่นะ อ่ะอีกอีกกรณีหนึ่งนะ เอออีกก่อนจะไปอีกกรณีนะผมจะลิงก์มาให้เป็นคนทั้งบ้านนะ ผมจะลิงก์มาให้ คนทั้งสี่บ้านนะ ทำไมคนทั้งสี่บ้านจึงไม่กล้าพูด ทำไมคนทั้งสี่บ้านจึงแต่รู้ว่าไม่ใช่ลุงพลน่ะ ทำไมรู้ว่าไม่ใช่ลุงพลแต่ไม่กล้าพูดอ้าว ผมลองลิงก์มาตรงนี้นะมันมีเหตุผลไหม มันเชื่อมกันได้ไหมครับ ใครว่าเชื่อมได้ลองกดเจ็ดครับ ใครว่าเรื่องผมพูดเมื่อกี้แล้วก็เรื่อง สี่บ้านถ้ามันเชื่อมกันได้ลองกดเจ็ดครับ ถ้าใครเห็นว่ามันเชื่อมกันได้ลองกดเจ็ดครับ ถ้าเห็นว่าเรื่องเรื่องเหล่านี้สมมติว่ามัน มันบานปลายนะมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะมันเป็นเรื่องใหญ่แล้ว มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วมันต้องระแคะระคายนี่แหละครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่ตายครับ ไม่ใช่ไก่ตาย ขนาดวัวตายยังแย่เลยครับ ไม่ใช่เป็ดตายไก่ตายครับ สมมุติว่า มันรู้เยอะ ได้ข่าวว่ามันมีมีการประชุมกันด้วย ได้ข่าวว่ามีการประชุมกันนะ สมมุตินะ ไก่ตายยังรู้เลยเออไก่ตายยังรู้ครับ วัวตายวัวตายหรือควายหรืออะไรตายนะ ที่บอกว่าวัวตายใช่ไหมก็ยังเรื่องใหญ่เลยครับ จะลิงก์มาที่ว่า ตาชาญบอกว่าลุงพลอยู่นู่น ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ลุงพลเนี่ยผมว่าลุงพลจะไม่รู้อยู่คนเดียว ผมกลัวว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ยน่าจะไม่รู้ เพราะว่าไปที่นู่นด้วยกัน ไปที่นู่นด้วยกัน อยู่สวนยางด้วยกัน น่าจะกลับมาแล้วอ่ะ น่าจะกลับมาแล้วคือ อีกสภาพหนึ่งคือเด็กหายนะ อีกภาพหนึ่งคือคือคนหาอยู่คนหาเด็กข้างนอกเต็มไปหมดเลยครับ อีกมุมหนึ่งคือฉากหนึ่งคือ ชาวบ้านแตกตื่นกันหมดแล้วครับชาวบ้านแตกตื่นกัน ช่วยกันหา หาทั่วบ้าน แก๊งจำปาก็หา เด็กๆไม่สามารถไปเปิดตรงไหนได้ครับ ชาวบ้านหา หาจนทั่วจนเมื่อยครับ หาแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามฮะ หา และยืนยันได้ว่าศพไม่ได้ไปตั้งตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเอ่อศพไม่ได้ตั้งตั้งแต่วันที่สิบสองครับ ศพน่าจะตั้ง ผมตีเอาไว้ว่า น่าจะตั้งช่วงที่ปลอดปลอดคนเนี่ย มันต้องมันต้องมีคนดูต้นทางครับ และคนเดียวทำไม่ได้ คนเดียวทำไม่ได้ มันต้องมีคนดูต้นทางเยอะแยะหรือมันต้องมีมืออาชีพอะ มืออาชีพลำเลียงอะนะครับ ที่บอกว่าเชื่อมโยงมามาสี่บ้านผมก็ไม่รู้นะว่าเพราะว่ามันมีการพูดแปลกๆอ่ะ มีการพูดแปลกๆ <laughs> นะ เพราะว่าพูดบ่อยแล้วนะว่า แต่ละคนพูดยังไงอ่ะพูดบ่อยแล้ว คือเป็นการพูดแปลกๆและมีการจะแฉกันไปกันมาจะแฉกันเนี่ยจะแฉจะแฉอะไรอ่ะ จะแฉอะไรอ่ะ เออ แล้วก็เรื่องข้าวเรื่องอะไรอีกเห็นไหมครับมันเชื่อมกันคล้ายๆเชื่อมกันได้นะ จะแฉ แต่ยืนยันว่าลุงพลไม่ใช่ละ ถ้าสามบ้านนี้บอกว่าไม่ใช่ลุงพลก็จบครับ คดีนี้จบแล้วครับไม่ใช่ลุงพล อันนี้เราไม่ได้รับรับประกันเองนะ คนสามบ้านรับประกันว่าไม่ใช่ลุงพล อันนี้น่าเชื่อถือที่สุดครับผมเชื่อว่าให้เชื่อถือได้เลยครับ แต่ มันมีคนยืนกระต่ายขาเดียวอะนะครับ ถ้าเป็นไปตามทฤษฎีนี้นะผมว่า คนลำเลียงศพหรือคนรู้มากในเรื่องนี้ผมว่าไม่รอดครับ ผมว่าเป็นผีไปแล้วเป็นผีแน่ครับ ใครจะปล่อยให้ความเสี่ยงมันมันรู้มากครับ